ถ้าคุณเจอคลื่นสึนามิขนาดยักษ์ที่กำลังซัดเข้าหาชายฝั่ง แต่คุณกลับยืนหันหลังให้คลื่น แล้วพยายามใช้แรงดัน ให้มันไหลย้อนกลับไป ฟังดูไร้สาระใช่ไหม แต่นั่นคือสิ่งที่เรากำลังทำกับชีวิตของตัวเองทุกวัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่พระพุทธเจ้า ค้นพบเมื่อกว่า สองพันห้าร้อย ปีก่อน ใต้ต้นโพธิ์ในเมืองพุทธคยา ความจริงที่ทำให้พระองค์ตรัสรู้ว่า ทำไมมนุษย์จึงทุกข์ ทำไมเราจึงไม่มีความสุขที่แท้จริง และทำไมเรายังติดอยู่ในวงจรของความเศร้าโศกที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในคืนนั้นใต้แสงจันทร์เพ็ญ ชายหนุ่มผู้มีชื่อว่าสิทธัตถะ นั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นโพธิ์ เมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้ พระองค์เห็นความจริงที่ชัดเจน เหมือนเห็นฝ่ามือของตัวเอง นั่นคือ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค หรืออริยสัจสี่ พระองค์เห็นว่าความทุกข์ของมนุษย์เกิดขึ้น เพราะมีสาเหตุที่ชัดเจน ไม่ใช่เพราะโชคร้าย ไม่ใช่เพราะเทพเจ้าไม่ชอบ หรือไม่ใช่เพราะกรรมในชาติที่แล้วอย่างเดียว แต่เป็นเพราะเราไม่เข้าใจธรรมชาติของชีวิต และพยายามฝืนมันอยู่ตลอดเวลา ลองสังเกต เวลาที่เราอยากได้อะไรสักอย่าง จิตใจของเราจะเริ่มยึดติดกับสิ่งนั้น พอได้มาแล้ว เราก็กลัวว่าจะเสีย พอเสียไปแล้ว เราก็เศร้าทุกข์ระทม นี่คือสิ่งที่ในพระไตรปิฎกเรียกว่าอุปาทาน หรือการยึดติด พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า อุปทานปัญจโยภโว แปลว่า เพราะการยึดติดจึงเกิดภพ นั่นหมายความว่า การที่เรายึดติดกับสิ่งต่างๆ ทำให้เราต้องเกิดความทุกข์ขึ้นมาใหม่ๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ลองคิดดูสิ เมื่อไรที่เราไม่ได้ตามใจ จิตใจของเราจะเริ่มต่อต้าน ขัดขืน พยายามเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ให้เป็นไปตามที่เราต้องการ นี่คือจุดเริ่มต้นของความทุกข์ทั้งหมด เราต่อสู้กับกระแสน้ำแทนที่จะไหลไปกับมัน ในทศวรรษแรกของการแสดงธรรม พระพุทธเจ้าได้พบกับผู้คนมากมายที่มาขอคำแนะนำเรื่องความทุกข์ เขาทุกคนมีปัญหาเหมือนกัน นั่นคือ พยายามควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ พยายามให้โลกเป็นไปตามใจ แทนที่จะเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเป็นจริง นี่ไม่ใช่แค่ปรัชญา แต่เป็นความจริงที่เราสามารถสังเกตได้ในชีวิตประจำวันของเรา เรามาดูตัวอย่างจากพุทธประวัติก่อนที่พระพุทธเจ้าจะบรรลุธรรม ขณะที่พระองค์ยังเป็นพระโพธิสัตว์ พระองค์ได้ใช้เวลาหกปี ในการทรมานตัวเองอย่างหนัก อดอาหาร นั่งสมาธิจนเหลือแต่กระดูก พระองค์คิดว่าการทรมานร่างกายจะนำไปสู่การตรัสรู้ แต่แล้ววันหนึ่ง พระองค์ได้ยินเสียงดนตรีที่เล่นพิณอยู่ใกล้ๆ พระโพธิสัตว์ฟังแล้ว นี่คือมัชฌิมาปฏิปทาหรือทางสายกลาง การที่เราพยายามเข้มงวดกับตัวเองมากเกินไป หรือปล่อยปละละเลยมากเกินไป ล้วนเป็นการฝืนธรรมชาติทั้งสิ้น หลังจากนั้นพระองค์จึงเลิกทรมานตัวเอง รับประทานข้าวจากหญิงสาวนามว่าสุชาดา และนั่งสมาธิใต้ต้นโพธิ์ด้วยจิตที่สงบ ไม่ฝืน ไม่บังคับ แล้วในคืนนั้นเอง พระองค์ก็ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่คือบทเรียนสำคัญ เราไม่จำเป็นต้องต่อสู้กับชีวิต ไม่จำเป็นต้องบังคับตัวเอง หรือบังคับสถานการณ์ให้เป็นไปตามใจ สิ่งที่เราต้องทำคือ เข้าใจธรรมชาติของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรา ในพระสุตตันตปิฎก พระพุทธเจ้าทรงอธิบายเรื่องนี้ผ่านคำสอน เรื่อง อนิจจัง หมายถึง ความไม่เที่ยง ทุกสิ่งในโลกนี้เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ร่างกายเรา ความรู้สึก ความคิด ทรัพย์สิน ความสัมพันธ์ สถานะ ทุกอย่างล้วนไม่เที่ยง แต่เราไม่ยอมรับความจริงนี้ เราอยากให้สิ่งที่ดีอยู่กับเราตลอดไป เราอยากให้สิ่งเลวร้ายหายไปเร็วๆ เราอยากให้เวลาหยุดนิ่งตอนที่เรามีความสุข และอยากให้เวลาผ่านไปเร็วๆตอนที่เราทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงเปรียบเทียบการทำแบบนี้ เหมือนกับการถือถ่านไฟ แล้วหวังว่ามันจะไม่ร้อน หรือเหมือนกับการยืนขวางแม่น้ำ แล้วหวังว่าน้ำจะไม่ไหล ความเศร้าโศก ความผิดหวัง ความโกรธ ความวิตกกังวล ล้วนเกิดจากการที่เราต่อต้านธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลง เราต้องการให้โลกเป็นไปตามที่เราคิด แต่โลกมีกฎเกณฑ์ของมันเอง ในคัมภีร์มหาปรินิพพานสูตร มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับหญิงคนหนึ่งชื่อว่ากีสาโคตมี ที่ลูกชายเสียชีวิต เธอแบกศพลูกไปหาพระพุทธเจ้า ขอให้ช่วยให้ลูกเธอฟื้นคืนชีพ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า จะช่วยได้ แต่เธอต้องไปหาเมล็ดผักกาดจากบ้านที่ไม่เคยมีใครตาย กีสาโคตมีก็ไปหาทั่วหมู่บ้าน แต่บ้านไหนๆก็มีคนตายทั้งสิ้น ในที่สุดเธอก็เข้าใจ การตายเป็นเรื่องธรรมชาติ การยึดติดกับสิ่งที่จากไป เป็นเหตุแห่งความทุกข์ เธอจึงฝังลูกแล้วมาบวชกับพระพุทธเจ้า นี่คือหัวใจของธรรม การยอมรับความจริง ไม่ใช่การยอมแพ้ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าความทุกข์เกิดจากการฝืนธรรมชาติ คำถามต่อไปคือ แล้วเราจะทำอย่างไรดี พระพุทธเจ้าทรงให้คำตอบไว้ในสัมมาทิฏฐิ คือ การมองเห็นความจริงอย่างถูกต้อง ในอภิธรรมปิฎกพระองค์อธิบายว่า เมื่อเราเห็นธรรมชาติแท้จริงของสิ่งต่างๆ เราจะไม่พยายามต่อต้านหรือควบคุมมันอีกต่อไป ฟังดูเหมือนง่าย แต่ในความเป็นจริงมันยาก เพราะเราถูกปรับสภาพมาให้คิดว่า ความสุขอยู่ที่การได้สิ่งที่เราต้องการ และหลีกเลี่ยงสิ่งที่เราไม่ต้องการ พระพุทธเจ้าสอนให้เราเห็นว่า ความสุขที่แท้จริงอยู่ที่การไม่ต้องการอะไรเลย นี่ไม่ใช่ความเฉยเมย แต่เป็นอุเบกขา หรือความวางใจอันเป็นกลาง เราทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่ แต่ไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ เราให้ความรักแต่ไม่เอาเป็นเอาตาย เราใช้ความพยายามแต่ไม่บังคับให้ผลลัพธ์เป็นไปตามใจ ในธรรมจักกัปปวัตตนสูตร พระพุทธเจ้าทรงกล่าวปฐมเทศนาครั้งแรกที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน พระองค์ตรัสว่า ความทุกข์นี้มีอยู่จริง เหตุแห่งทุกข์มีอยู่จริง ความดับทุกข์มีอยู่จริง และทางที่นำไปสู่ความดับทุกข์ก็มีอยู่จริง ทางที่นำไปสู่ความดับทุกข์คืออริยมรรคมีองค์แปด หรือทางแปดประการ แต่หัวใจของมันคือการเลิกฝืนธรรมชาติ เลิกต่อสู้กับความจริง เลิกพยายามทำให้โลกเป็นไปตามใจเรา การปฏิบัติสติหรือสติปัฏฐานที่พระพุทธเจ้าทรงสอน คือการฝึกให้เราเห็นสิ่งต่างๆ ตามที่มันเป็น ไม่ใส่ความคิดเห็นของเราลงไป ไม่ตัดสินว่าดีหรือเลว ควรหรือไม่ควร เมื่อเราโกรธเราไม่ต้องต่อสู้กับความโกรธ แต่ให้สังเกตว่า อ๋อ มีความโกรธเกิดขึ้น เมื่อเราเศร้าเราไม่ต้องหนีจากความเศร้า แต่ให้รับรู้ว่า อ๋อ มีความเศร้าเกิดขึ้น แล้วให้มันผ่านไปตามธรรมชาติ นี่คือศิลปะแห่งการไม่ฝืน เหมือนคนพายเรือเก่ง ที่ไม่ต่อสู้กับกระแสน้ำ แต่ใช้กระแสน้ำเป็นเครื่องมือพาเขาไปสู่จุดหมาย วันนี้ที่เราพูดถึงเรื่องนี้ ไม่ใช่เพื่อให้คุณกลายเป็นนักบวช หรือหมดความต้องการทั้งหมด แต่เพื่อให้คุณเข้าใจว่า ความทุกข์ส่วนใหญ่ในชีวิตเรา เกิดจากการฝืนธรรมชาติ และเมื่อเราเข้าใจธรรมชาติแล้ว เราจะสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากขึ้น ชีวิตไม่ได้ทุกข์เพราะโลกไม่ยุติธรรม ชีวิตทุกข์เพราะเรายังไม่เข้าใจวิธีการอยู่กับโลก การยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้ การปล่อยวางไม่ใช่การไม่ใส่ใจ มันคือการเข้าใจธรรมชาติของชีวิต และใช้ความเข้าใจนั้นเป็นเครื่องมือในการใช้ชีวิต วันหน้าเมื่อคุณเจอปัญหา ลองถามตัวเองดูว่า ฉันกำลังฝืนธรรมชาติอะไรอยู่หรือเปล่า คำตอบอาจจะทำให้คุณเห็นทางออกที่ไม่เคยเห็นมาก่อน สาธุ